สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่ม สอง จะมานำเสนอเรื่องแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด สมาชิกมีดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญามณีศรีเลขที่ เจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัลยาแก้วล่า เลขที่ สามสิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิศรา กุลราช เลขที่ สี่สิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณฤมล สิทธิหาญ เลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมรัชนันท์วันคำเลขที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ
เออร์เนสต์ รัทเทอร์ฟอร์ด บารอนรัทเทอร์ฟอร์ดที่หนึ่งแห่งเนลสัน หรือลอร์ดรัทเทอร์ฟอร์ด เป็นนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษที่เกิดในนิคมนิวซีแลนด์ ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งฟิสิกส์นิวเคลียร์ เขาเป็นผู้บุกเบิกทฤษฎีการโคจรของอะตอม ชื่อของเขายังได้นำไปใช้เป็นชื่อธาตุที่ ร้อยสี่ คือ รัทเทอร์ฟอร์เดียม เออร์เนสต์ รัทเทอร์ฟอร์ด ศึกษาในเนลสันคอลเลจ และได้รับทุนการศึกษาเพื่อเรียนในแคนเทอร์บิวรีคอลเลจในปี พันแปดร้อยเก้าสิบห้า หลังจากจบการศึกษาด้าน บี เอ เอ็ม เอ และ บี เอส ซี และใช้เวลา สอง ปีในการทำวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีไฟฟ้า รัทเทอร์ฟอร์ดเดินทางไปยังประเทศอังกฤษเพื่อศึกษาต่อที่ศูนย์วิจัยคาเวนดิช มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ปี พันแปดร้อยเก้าสิบห้า ถึงปี พันแปดร้อยเก้าสิบแปด
เขาได้รับการบันทึกไว้ในฐานะผู้ค้นพบระยะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในระหว่างการทดลองด้านกัมมันตภาพรังสี เขาเป็นผู้สร้างนิยามของรังสีแอลฟาและบีตา ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกรังสีสองชนิดที่ปล่อยออกมาจากทอเรียมและยูเรเนียม เขาค้นพบมันระหว่างการตรวจสอบอะตอม อย่างไรก็ตาม เขาไม่ยอมรับเป็นผู้ค้นพบรังสีแกมมา ซึ่งถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศส พี วี วิลลาร์ด ไม่นานหลังรัทเทอร์ฟอร์ดรายงานการค้นพบของเขาเกี่ยวกับการแพร่กระจายของก๊าซกัมมันตภาพรังสี
ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด รัทเทอร์ฟอร์ดได้เป็นหัวหน้าด้านฟิสิกส์ในมหาลัยของแคนาดา เขาสร้างผลงานจนได้รับรางวัลโนเบลในสาขาเคมี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด รัทเทอร์ฟอร์ดได้ศึกษาแบบจำลองอะตอมของทอมสัน ถ้าอะตอมมีโครงสร้างแบบจำลองของทอมสันจริง ดังนั้นเมื่อยิงอนุภาคแอลฟาซึ่งมีประจุไฟฟ้าเป็นบวกเข้าไปในอะตอม แอลฟาทุกอนุภาคจึงทะลุผ่านเป็นเส้นตรงทั้งหมด เนื่องจากอะตอมมีความหนาแน่นสม่ำเสมอกันทั้งหมดทั้งอะตอม
เมื่อพิสูจน์สมมติฐานนี้ รัทเทอร์ฟอร์ดได้ทำการทดลองยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นทองคำบางๆ โดยมีความหนาไม่เกิน สิบถึงสี่ เซนติเมตร โดยมีฉากสารเรืองแสงรองรับ ปรากฏผลการทดลองดังนี้ หนึ่ง อนุภาคส่วนมากเคลื่อนที่ทะลุผ่านแผ่นทองคำเป็นเส้นตรง สอง อนุภาคส่วนน้อยเบี่ยงเบนไปจากเส้นตรง สาม อนุภาคส่วนน้อยมากสะท้อนกลับมาด้านหน้าของแผ่นทองคำ ถ้าแบบจำลองอะตอมของทอมสันถูกต้อง เมื่อยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นทองคำบางๆนี้ อนุภาคแอลฟาควรพุ่งทะลุผ่านเป็นเส้นตรงทั้งหมดหรือเบี่ยงเบนเพียงเล็กน้อย เพราะอนุภาคแอลฟามีประจุบวกจะเบี่ยงเบนเมื่อกระทบกับประจุบวกที่กระจายอยู่ในอะตอม แต่แบบจำลองอะตอมของทอมสันอธิบายผลการทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดไม่ได้
รัทเทอร์ฟอร์ดจึงได้เสนอแบบจำลองอะตอมว่า อะตอมมีลักษณะโป่ง ประกอบด้วยประจุไฟฟ้าบวกที่รวมกันอยู่ที่ศูนย์กลางเรียกว่านิวเคลียส ซึ่งถือว่าเป็นที่รวมของมวลเกือบทั้งหมดของอะตอม โดยมีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสด้วยระยะห่างจากนิวเคลียสมาก เมื่อเทียบกับขนาดของนิวเคลียส และระหว่างนิวเคลียสกับอิเล็กตรอนเป็นที่ว่างเปล่า แต่แบบจำลองนี้ยังมีข้อกังขาที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้คือ หนึ่ง อิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่โดยมีความเร่งจะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา ทำให้พลังงานจลน์ลดลง ทำไมอิเล็กตรอนวิ่งวนรอบนิวเคลียสตามแบบจำลองของรัทเทอร์ฟอร์ดจึงไม่สูญเสียพลังงานและไปรวมกันอยู่ที่นิวเคลียส สอง อะตอมที่มีอิเล็กตรอนมากกว่าหนึ่งตัว เมื่อวิ่งวนรอบนิวเคลียสจะจัดเรียงตัวอย่างไร สาม ประจุบวกที่รวมตัวอยู่ที่ในนิวเคลียสจะอยู่กันได้อย่างไรทั้งๆที่เกิดแรงผลัก
คำถามข้อที่หนึ่ง ชื่อของรัทเทอร์ฟอร์ดที่ถูกนำไปตั้งเป็นชื่อของธาตุ ธาตุนั้นมีชื่อว่าอะไร ตอบข้อที่หนึ่ง ชื่อธาตุที่ได้นำชื่อของรัทเทอร์ฟอร์ดมาตั้งคือรัทเทอร์ฟอร์เดียม
คำถามที่สอง รัทเทอร์ฟอร์ดได้เป็นหัวหน้าด้านฟิสิกส์ในปีใด ตอบข้อที่สองก็คือ ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด รัทเทอร์ฟอร์ดได้เป็นหัวหน้าด้านฟิสิกส์ในมหาลัยแคนาดา
สาม แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดมีลักษณะเป็นอย่างไรและประกอบด้วยอะไรบ้าง คำตอบข้อที่สาม อะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดมีลักษณะโป่งและประกอบด้วยประจุไฟฟ้าบวก
ข้อที่สี่ รังสีแกมมาถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ท่านใด คำตอบข้อที่สี่ รังสีแกมมาถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าวิลลาร์ด ซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศส
ถามข้อที่ห้า เมื่อยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นทองคำบางๆ อนุภาคแอลฟาควรเป็นอย่างไร เพราะอะไร คำตอบข้อที่ห้า อนุภาคแอลฟาควรพุ่งผ่านทะลุเป็นเส้นตรงทั้งหมด หรือเบี่ยงเบนเพียงเล็กน้อย เพราะอนุภาคแอลฟามีประจุบวกจะเบี่ยงเบนเมื่อกระทบกับประจุบวกที่กระจายอยู่ในอะตอม